ครับ Eakcoding นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งจอ Android BMW X5 F15 นะครับ เป็นจอ 12.3 นิ้วนะครับ พร้อมปลดล็อค Coding เต็มระบบนะครับ สวยเลยนะฮะ Apple CarPlay นะครับ นะ Google Map นะครับ ระบบเดิมก็ยังใช้ได้เช่นเดิมนะฮะ ไม่มีอะไรหายไป จอคมชัดมากนะครับนะจอเราจะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนนะฮะ เราสั่งของแพงมาขาย คุณภาพมันก็เหมือนจอ OEM ดีๆ นี่แหละนะครับ จะไม่ใช่ Blu-ray ไม่ใช่ใดทั้งสิ้นนะครับ มาดูกันก่อน อยากเห็นกับของถูก เดี๋ยวเจ็บแล้วก็มาหาผมกันอีกนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานทั่วไปนะฮะปลดล็อก Coding เต็มระบบให้นะครับ เปลี่ยนปุ่ม Start Stop ให้ด้วยนะฮะ โอเค แล้วก็ไปไหนแล้วล่ะรีโมทอึ๊บมาล็อกรถ Auto Fold นะครับ ทุกอย่างครบนะฮะ อัปเดตแผนที่ตัวปีนี้ โอเค อะไรอีกนะไปดูกันครับ ครับ การใช้งานทั่วไปนะฮะ อันนี้เริ่มที่ 2 จอเลยนะฮะ
Anh có bùa gì mà lại làm em yêu vậy?
Google Map นะฮะ
Baby, em nói từ đầu baby can
อยากไปไหนไป
Mai đi coi ngày, xem cái ngày nào thì nhà mình đóng con. Nếu như một câu nói có thể khiến anh vui,
Head east. Then turn left.
นะครับ
Nếu em làm như thế trong em có hấp không?
Disney Plus แล้วก็เต็มจอนะฮะ เต็มทุกพิกเซลนะครับ สุดขอบนะครับ
Giây phút em gặp anh là
JOOX ก็เช่นกันนะฮะ
tình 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 tăng tăng tình.
ทีวีออนไลน์นะครับ ช่องไหนดูเลยNetflix นะครับ เรียบร้อย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับคันนี้ลูกค้าท่านไหนสนใจติดตั้งจอ Android BMW Mercedes-Benz นะครับ ผม Eakcoding นะครับ ทุกสาขาที่เห็นยินดีให้บริการ สวัสดีครับ